วันนี้เราก็จะรีวิวนะครับ FitFlop แท้แล้วก็ปลอมนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆที่ถามกันมามากมายนะครับคือไม่แท้นะครับคือไม่แท้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับของที่เราซื้อมาคือเป็นของก๊อปของก๊อปจะไซส์40นี่ดูความต่างกันนะครับผมขาดนะครับอ่ะถ้าดึงแบบนี้คือขาดนะครับอันนี้คือดึงแรงนะครับคือขาดนะครับผม ดูฝั่งนี้ดึงแบบนี้คือขาดนะครับ อันนี้คือดึงแบบไม่ค่อยออกแรงมากนะครับก็จะ
It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับช่อง Option วัยรุ่นศรีราชานะครับวันนี้เราก็จะรีวิวนะครับ FitFlop แท้แล้วก็ปลอมนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆที่ถามกันมามากมายนะครับว่าอยากให้รีวิวให้ดูนะครับว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมดูยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะดูของปลอมกันก่อนนะครับคู่แรก อ่ะอันนี้ก็คือซื้อมาจากเพจหนึ่งนะครับ แต่ไม่บอกว่าเพจไหนนะครับแต่จะเป็นเพจใน Facebook นะครับผม เป็นประมาณนี้ ซื้อมานี่นะครับ ซื้อมานี่ก็คือมาได้ถุงอย่างนี้นะครับมาเป็นถุงอย่างนี้เลยแล้วเราก็มาแกะออกนะครับเป็นถุงเขียนว่า FitFlop มาแกะออก แล้วรองเท้าก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ คือไม่แท้นะครับคือไม่แท้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ การไม่แท้ดูยังไงนะครับก็คือ1นะครับจะเป็น นี่นะครับสายจะบางนะครับ อันนี้คือสายจะบางนะครับ สายบางมากนะครับ สายเล็กมากแล้วก็พื้นนะครับพื้นจะแข็งนะครับพื้นจะแข็งมากแต่ตรงนี้สกรีนคำว่า FitFlop นะครับผม แล้วก็ตรงข้างๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบกาวติดนะครับแต่กาวไม่ค่อยแน่นนะครับไม่ค่อยแน่นเหมือนของแท้นะครับ แล้วก็สายจะบางพื้นล่างนะครับ จะไม่สวยนะครับพื้นล่างจะไม่สวยนะครับ จะปั๊มไม่สวยนะครับจะปั๊มนูนแล้วก็แบบเบี้ยวๆบูดๆเบี้ยวๆนะครับผมอันนี้คือสีแดงสีแรกนะครับที่จะซื้อมาเปรียบเทียบตรงนี้ก็เป็นรอยกาวนะครับไม่เนียนนะครับผมไม่เนียนเลย อันนี้จะเป็นรอยกาวประมาณนี้เดี๋ยวจะดูของแท้นะครับว่าของแท้เป็นยังไงเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดู อันนี้เปรียบของแท้เลยจะเป็นสีแดงเลยนะครับผม เดี๋ยวเปรียบให้ดูเลยสดๆร้อนๆอันนี้เดี๋ยวลองดูของแท้ก่อน ของแท้นะครับพื้นตรงนี้นะครับ จะสกรีนนะครับคำว่า FitFlop นะครับผมเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็พื้นนิ่มนะครับเป็นพื้นแบบ เขาเรียกว่าไม่นิ่มมากนะครับแต่คือแบบใส่สบายนะครับเพราะว่ามันเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับผมสำหรับ FitFlop สำหรับคนเล่นนะครับคนที่ใส่จะรู้นะครับผม จะปั๊มคำว่า FitFlop สีแดงนะครับถ้าเป็นสีแดงอันนี้คือของแท้ของแท้นะครับโลโก้จะประมาณนี้ uk7flipflop.com นะครับผม แล้วก็ตามด้วยไซส์นะครับ ตามด้วย UK 8เอ้ยตามด้วย US 8นะครับ UK 7 US 8จะบอกไซส์นะครับ จะบอกขนาดนะครับ ก็คือ 20 อันนี้จะเป็น 41 ก็คือ 26 เซนนะครับผมสำหรับรองเท้าสำหรับเท้าที่ใส่ 39 40 นี่คือใส่ 41 ได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างพื้นนะครับ จะติดประมาณนี้จะเป็น อันนี้คือของแท้นะครับ Made in เวียดนามนะครับผม Made in เวียดนามสีแดงนะครับ ตามด้วยสติกเกอร์ติดด้านล่างนะครับผม ไอ41นะครับผม แต่ของเทียมของปลอมจะมี 37 38 39 40เดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูเลย นี่นะครับ อันนี้คือของที่เราซื้อมาคือเป็นของก๊อปของก๊อปจะไซส์40 นี่ดูความต่างกันนะครับผม สำหรับสายนะครับ สีแดงนี่คือจะสวยมาก สีแดงนี่คือถักด้วย แดงจุดดำนะครับผมถักด้วยสีดำสวยงาม ดูความต่างก็น่าจะรู้นะครับ ดูพื้นนะครับ อันนี้ฝั่งนี้คือฝั่งขวาคือแท้นะครับ ฝั่งซ้ายคือเทียมนะครับผม แล้วก็พื้นล่างจะเป็นแบบนี้เนียนมาก ของแท้จะเนียนมาก ของปลอมจะ เขาเรียกว่าอะไรสกรีนจะปั๊ม บุบบุบเบี้ยวเบี้ยวนะครับผมไม่สวยเลยนะครับ ไม่สวยเลยอ่ะดูวิธีการใส่ ถ้าใส่ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือของเทียม สายก็จะยับอย่างนี้นะครับ ก็คือสายก็จะเบี้ยวบูยุยี่อย่างนี้นะครับเวลาเราโยนนะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือทับไปได้นะครับ ทับไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ผม อันนี้คือแท้ คือมันจะจัดทรงอยู่นะครับ อันนี้คือดันทรงก็ไม่มีนะครับ ก็คือพับไปก็จะอยู่แบบเบี้ยวๆอย่างนี้ เวลาเราจะใส่นะครับ ก็ต้องจับอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ300กว่าบาทนะครับ ที่ซื้อมานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ขาดง่ายนะครับถ้าดึงแบบนี้นะครับ คือขาดนะครับถ้าดึงแบบนี้คือขาดนะครับ อันนี้คือดึงแรงนะครับ คือขาดนะครับ ผม ดูฝั่งนี้ ดึงแบบนี้คือขาดนะครับ อันนี้คือดึงแบบไม่ค่อยออกแรงมากนะครับ ก็จะขาดประมาณนี้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือ350 บาท คือคุณค่ามันเวลาโดนน้ำนะครับ สายก็จะเหี่ยวนะครับ สายก็จะเหี่ยวไม่สวยนะครับ แล้วมาดูของแท้นะครับ เดี๋ยวลองดึงดูของแท้เวลาดึงนะครับ จะดึงประมาณนี้ นี่สุดแรงนะครับ สุดแรงนะครับไม่เป็นไรนะครับ ผม คุณภาพมันต่างกันนะครับ ของแท้ของเทียม ดูเวลาใส่แท้นะครับ อันนี้ลองเปรียบเทียบการใส่ให้ดูนะครับ จะใส่ประมาณนี้ ก็คือถ้าวางรองเท้านะครับ รองเท้าอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าวางปุ๊บ เราก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาจัดทรงสายนะครับ สายก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้เปรียบเทียบสีแดงนะครับ นี่นะครับ จะพอดีเท้าแล้วก็พื้นจะนิ่มมากนะครับ พื้นจะอยู่ประมาณนี้ รองเท้าเพื่อสุขภาพจะเงา สายจะเงานะครับสายจะเงามากเวลาโดนน้ำนี่จะเงาแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรสัญลักษณ์ FitFlop นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับแปะตรงนี้เลยแต่จะหลุดง่ายนะครับแต่สำหรับคนที่รักษาดีนะครับใครที่มีอยู่ก็ถือว่ารักษาดีมากนะครับแต่ตรงนี้นะครับจะลอกนะครับไม่ต้องตกใจนะครับของแท้นะครับจะลอกทุกคนนะครับจะลอกทุกคู่ สำหรับคนที่เวลาซักใส่แล้วก็ซักบ่อยๆนะครับอันนี้จะลอกทุกคู่นะครับผม แต่ใส่ทนมากใส่ประมาณ 2-3 ปีไม่มีขาดนะครับใส่จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือของแท้นะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบอีกคู่นะครับผม สำหรับอีกคู่นะครับก็จะ ที่ซื้อมาก็จะเป็นประมาณนี้ มาแบบนี้นะครับไม่มีดันทรงนะครับไม่มีดันทรงมาเป็นถุงอย่างนี้เลยไม่มีกล่องไม่มีถุงไม่มีกล่องไม่มีถุงให้นะครับถุงของแบรนด์นะครับ แต่ของแท้จะมีนะครับ เราก็มาแกะอย่างนี้นะครับ นะเห็นไหมมาปุ๊บมันก็จะเป็นสายแบบอย่างนี้เลยห้อยอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะห้อยมาอย่างนี้ คือเขียนว่าปั๊มว่า FitFlop นะครับผมแต่จริงๆแล้วของแท้จะสกรีนนะครับสกรีนคำว่า FitFlop นะครับ เปรียบเทียบประมาณสีดำ อันนี้คือสีแดงแดงสดนี่คือของแท้ไม่มีนะครับแต่จะเปรียบเทียบสายสีดำให้ดู นี่ถ้าของแท้ก็จะ อันนี้คือคู่ที่2นะครับ อันนี้คือสกรีนปั๊มไปนะครับคำว่า FitFlop นะครับสีดำสวยงามนะครับแต่นี้คือสกรีนปั๊มนูนแล้วก็เวลาใส่นะครับจะเจ็บเท้านะครับอย่างนี้จะเจ็บเท้านะครับคุณภาพไม่โอเคนะครับสู้แบบของแท้ไม่ได้นะครับ คุณภาพมันต่างกันนะครับผม นี่ถ้าเวลาใส่นะครับอันนี้คู่2ซื้อกี่คู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต้องมาจัดทรงนะครับผมมาจัดทรงใส่นะครับ อันนี้มาจัดทรง เนี่ยต้องมาจัดทรงกว่าจะใส่ได้นะครับ แต่ถ้าของแท้นี่คือนี่เลยวางปุ๊บ ใส่ประมาณนี้เลยครับ ไม่ต้องจัดทรงนะครับโดนน้ำไม่เป็นไรนะครับ ทนมากคุณภาพคุ้มราคาแน่นอนครับผม นี่แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับที่มาพูดให้ฟังนะครับ ที่มาบอกก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ไม่ได้มาบูลลี่นะครับว่าจะใส่แท้หรือใส่ปลอมนะครับแต่น้องๆคือ request มานะครับว่าให้รีวิวให้หน่อยว่าอันไหนแท้อันไหนเทียมต่างกันยังไงนะครับอย่างที่บอกไปก็คือ อย่างเห็นนะครับก็จะรู้นะครับว่าสายเล็กๆอย่างนี้นะครับสายเล็กๆนี้คือไม่แท้แน่นอน พื้นนะครับพื้นอันนี้จะเป็นสีครีมนะครับอันนี้คือสีครีมสว่างนะครับปกตินะครับรองเท้า FitFlop ของแท้จะไม่มีสีครีมนี้นะครับผมแล้วก็พื้นจะแข็งนะครับผม ข้างล่างก็แบบนูนบีบๆเบี้ยวๆอย่างนี้นะครับ ใครคนเล่นนี้ก็รู้นะครับว่าไหนแท้ไหนเทียมนะครับอันนี้สำหรับมาให้ความรู้น้องๆนะครับที่ถามมาว่า ของแท้กับของเทียมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมาบอกว่าสำหรับผู้ที่ซื้อนะครับบอกว่าที่บอกไม่มีเงินซื้อของแท้อะไรนี้ก็ไม่ได้ว่านะครับจะใส่ของแท้หรือของเทียมมันก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่แค่จะมาเปรียบเทียบคุณภาพนะครับว่ามันต่างกันนะครับ คุณภาพมันต่างกันยังไงนะครับก็ที่บอกไปนะครับ อันนี้คือของเทียมนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปอีกคลิปนะครับที่จะมารีวิวของแท้ของเทียมนะครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้รีวิวแบรนด์ไหนนะครับคอมเมนต์มาแจ้งเลยนะครับคอมเมนต์มาบอกเลยเดี๋ยวเราจะหามารีวิวให้ดูนะครับว่าไหนแท้ไหนเทียมต่างกันยังไงมาให้ความรู้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับอยากสั่งรองเท้าแท้นะครับ FitFlop แท้นะครับเข้าไปในที่เพจนะครับ Option วัยรุ่นศรีราชานะครับเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ